มาที่เรื่องราวนะคะแหมดิฉันพูดถึงเรื่องกำลังใจแน่นอนตอนนี้คนเรานะคะยุคนี้สมัยนี้โลกโซเชียลหลายอย่างการพูดถึงใครในทางที่ดีหรือไม่ดีมันรวดเร็วมากเพียงแค่คุณเนี่ยพิมพ์ไปแป้นพิมพ์คุณผู้ชมค่ะซึ่งล่าสุดนะคะสาวคนนี้สาวเบสรักวนีนะคะต้องบอกว่ายอมรับเลยนะคะว่าเธอเป็นคนลบคอมเมนต์ของคนที่มาบูลลี่รูปร่างของเธอเธอบอกว่าลบเองนะคะอ่ะเรื่องนี้เป็นยังไงคุณผู้ชมคะเรื่องราวของสาวเบสนะคะรักวนีค่ะต้องบอกว่าแหมหลายคนก็สงสัยว่าหลังจากที่มีบางคอมเมนต์ในอินสตาแกรมของเบสเนี่ยถูกลบออกไปซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคำพูดในแนวที่บอกว่ารูปร่างของเธอมีน้ำมีนวลจากเมื่อก่อนขึ้นมากเลยแถมพักหลังๆมานี้เนี่ยสาวเบสก็ไม่ค่อยลงรูปตัวเองสักเท่าไหร่ด้วยโดยล่าสุดนะคะเบสก็ได้โพสต์คลิปอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ผ่านทาง TikTok นะคะระบุว่าเบสเนี่ยเป็นคนลบคอมเมนต์ออกไปเองค่ะเพราะว่ามีคนบอกว่าเบสอ้วนขึ้นเยอะมากแต่ว่าเบสเนี่ยก็ตัวเท่าเดิมนะคะตัวเองเป็นคนที่มีสะโพกอยู่แล้วคนที่มาติดตามใหม่อาจจะไม่รู้ช่วงนี้ก็มีคนขยันจับผิดเบสเยอะมากว่าอ้วนขึ้นอวบขึ้นมันทำให้เบสอ่านแล้วรู้สึกเครียดเลยแต่แต่งตัวก็แบบว่า ไม่ค่อยมั่นใจแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยน้ำหนักลดลงไปเยอะนะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยถ้าจะลดอีกเนี่ยลดไม่ได้จริงๆเพราะว่าเป็นโรคกระเพาะนะจึงพยายามจะลงอะไรให้น้อยที่สุดเพื่อไม่ให้ตัวเองโดนบูลลี่หรือว่าโดนว่าเรื่องนี้แล้วก็ไม่อยากเครียดอะไรที่โดนว่าก็จะพยายามลบออกนั่นเองนะคะ เบสต่อนะคะกล่าวอีกด้วยบอกว่าอยากใช้ชีวิตแบบปกติให้มากที่สุดเหมือนช่วงก่อนที่จะมีคนมาติดตามเยอะขนาดนี้เพราะว่าตัวเองก็ใช้ชีวิตอย่างไรกินอย่างไรก็อยากกลับไปเป็นแบบนั้นก็เลยพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการอ่านคอมเมนต์มาก มากขึ้นเพราะว่าเขาบอกว่ามันมีคอมเมนต์แง่ลบเยอะเกินไป
อืม อืม
นะคะมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยบูลลี่อ่ะฉันลดไม่ได้แล้วเป็นโรคกระเพาะด้วยจะให้มาลดยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอย่าไปบูลลี่เขาเลยเขาก็อาจจะ
อืม ค่ะ บางคนบอกว่า มีน้ำมีนวลขึ้นบางคนโอ้โหเป็นคนโรคติดผอมไงเสพติดความผอมไง
นะ
เครียดนะมันเครียดนะ
เครียดนะมีใครมาคอมเมนต์ว่าเราแบบเฮ้ยแบบอ้วนขึ้นวันเนี้ยอะไรไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เครียดนะเพราะฉะนั้นก็นะดูก็ให้แบบก็ดูเขาผ่านๆไปกดไลค์แสดงความแบบความน่ารักใส่แค่นั้นพอไม่ต้องไปแบบบูลลี่เขารูปร่างเขาหนา
อืม ค่ะ นะจ๊ะอ่ะ
นำมาฝากกันค่ะ
ค่ะ